สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูเอี่ยมสิริธานี เป็นตัวแทนของกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ วันนี้จะมาสอนบทสนทนาเรื่อง Have you ever been to
Please stand up.
Good afternoon. How are you today? I'm very happy. Sit down. Thank you, teacher. Okay. อ้าวในวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของ present perfect tense นะคะ ทีนี้เรียนกันไปแล้ว สามแบบ สามประโยค ไหนลองบอกโครงสร้างประโยคที่หนึ่งซิโครงสร้างประโยคบอกเล่า Good. ปฏิเสธ Very good. สุดท้าย yes no question. Excellent. เมื่อเราท่องโครงสร้างได้หมด แสดงว่าจำตอนนี้ยังไม่ได้ถามเป็นรายบุคคล ไหนลอง sample สักสองคน one by one โอเค โครงสร้างประโยคบอกเล่า
บอกเล่า Subject บวก have has บวก verb ช่องที่สามบวก object
Good. โครงสร้างประโยคปฏิเสธ
Subject บวก have has บวก not บวก verb ช่องที่สามบวก object
นิดนึง have has
Have has
บวก
บวก not
บวก
verb ช่องที่สามบวก object
นิดนึง verb
verb
ช่องที่สาม
ช่องที่สาม
บวก
บวก object
นักเรียนทำปากไม่ถูกอ้าวสุดท้าย ผู้ชายบ้าง โครงสร้างประโยคคำถามกิริยาก่อน
Have has บวก subject บวก verb ช่องที่สามบวก object บวก question mark
โอเค ต่อไป เราก็จะมาทวนนะคะ การผันกริยาจากช่องที่หนึ่งให้เป็นช่องที่สองและช่องที่สามเพราะใน tense นี้ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นประโยคใดก็ตาม นักเรียนจะต้องใช้ verb ช่องที่สามโอเค ลองดูนะคะ สักสิบคน สักสิบคน จะเริ่มจากคำที่ง่ายๆก่อน หลบหน้าหลบตา เอาคนที่หลบหน้า อ้าวธัญลักษณ์ค่ะ
L O S T L O S T L O S T Loose ลอด ลอด as
อ่าโอเค look ลอดลอด as นะคะ ต่อไป
H E A R H E A R D H E A R D D Hear heard heard ได้ยินครับ
Good. ต่อไป อีกคำหนึ่ง สุดท้าย เพนพิชา โอเค
D R I V E D R O V E D R I V E N Drive driven ค่ะ
Good. อ่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ บทสนทนานะคะ ซึ่งเราจะใช้ถามเวลาที่ถามว่าคุณเคยไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหม เราจะใช้ว่า have you ever been to แล้วก็ใส่สถานที่นะคะ เช่น ถ้าเราใช้คำว่าสงขลา คุณเคยไปสงขลาไหม เราก็จะต้องพูดว่า have you ever been to สงขลา แปลว่าอะไรคะ อ่าไหนลองถามเป็นภาษาอังกฤษสิ โอเค ถ้าเราเคยไป เราจะต้องตอบว่า ทีนี้ข้างหลังมันเป็นจำนวนครั้งที่นักเรียนเคยไป ถ้าเป็นหนึ่งครั้งก็คือ สองครั้งก็คือ สามครั้งก็คือ many time หลายครั้งนะคะ ถ้าสามครั้งก็คือ Third โอเค สมมุติว่านักเรียนเคยไปสองครั้งนะคะครูจะถามนักเรียนว่า Have you ever been to สงขลา Yes ทีนี้คำถามเดิมครูถามนักเรียนว่านักเรียนเคยไปสงขลาไหม นักเรียนบอกว่าไม่เคยไป แต่นักเรียนเคยไปพัทลุง นักเรียนก็จะต้องตอบว่า No. But Very good. อ้าวทีนี้นะคะ จะให้สนทนาเป็นคู่นะคะ เป็นคู่ คู่ที่หนึ่ง มาสิงคู่ที่หนึ่ง ดัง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 
Have you ever been to Doi Inthanon National Park?
No, I haven't, but I have ever been to Central Festival หาดใหญ่ Have you ever been to Central Festival หาดใหญ่
Yes, I have, many times.
อ้าวฝั่งผู้ชายบ้าง ไป เอาเลยค่ะ
Have you ever been to สวนนายดำ
No, I haven't, but I have ever been to Diana. Have you ever been to Diana?
Yes, I have many times.
โอเคต่อไปธนพร
Have you ever been to Doi Inthanon National Park?
Yes, I have. Twelve.
Twice.
Have you ever been to Asiatique?
No, I haven't, but I have ever been to Doi Inthanon National Park.
ต่อไปของปลาเชิญค่ะ
Have you ever been to Big Ben?
No, I haven't, but I have ever been to Regarden Plaza Hotel. Have you ever been to Regarden Plaza Hotel?
Yes, I have many times.
Good. โอเคต่อไปธีรวุฒิธีรวุฒิ
Have you ever been to Merlion?
No, I haven't, but I have ever been to เกาะหลีเป๊ะ Have you ever been to เกาะหลีเป๊ะ
Yes, I have.
อ้าวสารกรบ้าง
Have you ever been to ดอยเสมอดาว
No, I haven't, but I have ever been to Phi Phi Island. Have you ever been to Phi Phi Island?
Yes, I have once.
ผู้หญิงบ้างผู้หญิงบ้างเอามา
Have you ever been to China Third Park? No, I haven't. But I have ever been to James Bond Island. Have you ever been to James Bond Island?
Yes, I have once. Very good. ไปด้านหลังเลยค่ะ พาผู้มาด้วยเร็ว ไม่นะ ไม่ต้องเกี่ยงกันทำไม เอาว่ามา
Have you ever been to Doi Pui? No, I have. No, I haven't. But I have ever been to Phi Phi Island. Have you ever been to Phi Phi Island? Yes, I have.
อ้าวทุกอย่างนะคะวันนี้โอเคนะคะ เป็นการสรุปบทเรียนนะคะ บทสนทนาที่คุณครูได้สอน ในวันนี้ ว่ามีอะไรบ้างประเดี๋ยวเราพูดเหมือนเดิมนะคะ ก็คือใช้สงขลาแล้วก็พัทลุงโอเค ไหนลองสรุปให้ครูฟัง one two three.
Have you ever been to สงขลา Yes, I have once. Have you ever been to สงขลา No, I haven't. But I have ever been to พัทลุง
นี้นะคะที่เราสอนมาทั้งหมดเป็นบทสนทนา ซึ่งใช้ในการถามว่าเคยไปที่ไหนมาบ้าง ทีนี้ตามนี้นะคะ ให้นักเรียน พูดพร้อมกันอีกหนึ่งครั้ง one two three.
Have you ever been to สงขลา คุณเคยไปสงขลาไหม Yes, I have once. ใช่ ฉันเคยไปหนึ่งครั้ง Have you ever been to สงขลา คุณเคยไปสงขลาไหม No, I haven't. But I have ever been to พัทลุง ไม่ ฉันไม่เคยไป แต่ฉันเคยไปพัทลุง
โอเคค่ะ เรียบร้อย หัวหน้าบอกค่ะ
Please stand up. Thank you, teacher. See you again next time.
โอเค see you again next time. Sit down.
Thank you, teacher.